เอา เอา ชอบใจชอบใจ <laughs> ถูกใจถูกใจตลกเหรอตลกกับเราอ่ะชอบอ่ะดิตลกอ่ะดิ
น้ำตาไหลเลยครับ
ไป และคลิปนี้สนับสนุนโดย ที เอ็น แซด Shop ร้านจำหน่ายรหัส Bloxfruit สุดเทพ ร้านดังจาก TikTok ที่มี
อุ้ย
ไอ ดี สุดคุ้มให้เลือกมากมาย มีทั้ง ไอ ดี งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ไอ ดี สุดเทพพร้อมลุย สนใจ ไอ ดี สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ ที เอ็น แซด ช็อป ดอท เน็ต หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
เอาละครับผมกลับมาแล้วนะสำหรับ Bloxfruit กับลูกชายนะครับผมนี่ อี พี ที่เอ่อสี่ สี่สิบห้าแล้วนะครับโอ้โหเกือบลืมและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปิดเทอมของพวกเราแล้วด้วยหวังว่าจะมีเวลาทำนู่นทำนี่มากขึ้นนะครับสำหรับเด็กๆอย่างน้องรีบอร์นเองก็ตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะอีกไม่กี่วันเนี่ยพี่ก็ต้องไปรับน้องมาเที่ยวหาแล้วนะครับตั้งใจไว้แล้วว่าช่วงปิดเทอมปีนี้ของน้องรีบอร์นเนี่ยจะพาไปเที่ยวให้เต็มที่เลยพี่ก็จะใช้เวลากับลูกชายให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีส่วนพวกเราก็อย่าลืมนะครับใช้เวลาอยู่บ้านใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่รักของเราหากิจกรรมทำร่วมกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นการเล่นเกมก็ได้นะถือซะว่าพักผ่อนจากการเรียนตลอดเทอมที่ผ่านมาและช่วงปิดเทอมของน้องรีบอร์นนี้เองพี่ก็ตั้งใจจะทำคลิปแบบอื่นๆบ้างนะครับนอกเหนือจาก Blox Fruits นอกเหนือจากการเล่นเกมถ้าเกิดใครอยากดูแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถเสนอไอเดียไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับอย่างที่บอกเสมอนะครับว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ตลอดสำหรับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะเอาล่ะทักทายกันพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายใน อี พี นี้เราจะไปทำตามสัญญาก็คือทำ quest ดาบคู่โอเด้งนะครับซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีขั้นตอนมากมายหลายอย่างเลยแต่ว่าพี่ก็ใช้เวลาประมาณสองวันนะกว่าจะทำเสร็จนะครับน้องรีบอร์นลูกชายพี่เนี่ยก็มาช่วยทำ quest ทุกวันเลยภารกิจช่วงหลังๆนี่ใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยมากกว่าจะได้แต่ละคลิปดังนั้นก่อนที่พวกเราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับขอให้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ไปอ่านนะกำลังใจเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยอ๋อแล้วก่อนจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนะครับใครยังจำคำสัญญา ห้าพัน Robux ของรีบอร์นได้บ้างใช่แล้วก่อนจะไปทำดาบเนี่ยเรามาทำตามสัญญาของลูกกันก่อนดีกว่า เอาละครับผมสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับ
ลูกชาย
<laughs> ก็มากันสักทีนะครับหลังจากหายไปหลายวันเหนื่อยไงเหนื่อยจากการแบบฟาร์มหาดาบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขอตัวไปพักกันก่อนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับลูก
ทำดาบคู่ครับผม
ทำดาบคู่ดาบคู่โอเด้งนะครับผมจริงๆเราทำดาบยามะกับทูชิตะเสร็จแล้วตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เด้งนะครับวันนี้เราจะมาทำให้ทั้งสองดาบเนี่ยมันเด้งสักทีด้วยการเอามารวมกันนะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยไม่รู้ว่ายากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวจะให้น้องรีบอร์นของเราเนี่ยเป็นคนพาลุยนะครับสำหรับ quest ต่างๆนานา
ครับผมพ่อครับแล้วห้าพัน Robux ผมอ่ะ
ห้าพัน Robux อ๋อที่พ่อเคยสัญญากับลูกไว้ใช่ไหมครับว่า สามแสนห้าหมื่น ใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อสัญญาว่าอะไรนะ
ถ้าผู้ติดตามครบสามแสนห้าหมื่นพ่อจะซื้อห้าห้าพัน Robux ให้ครับผม
แล้วตอนนี้มันครบหรือยังอ่ะ
ครบแล้วครับ
เอ้ยนี่ลูกเช็คตลอดเลยเหรอ
ครับ
<laughs> โอเค ไม่ต้องห่วงนะครับ พ่อเอ่อรักษาสัญญาเสมอ เอาเป็นว่าถ้ามันครบแล้วก็ตามสัญญานะครับ แต่ลูกก็สัญญาเหมือนกันนะครับ ว่าลูกจะตั้งใจทำข้อสอบตั้งใจเอ่อตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำให้ได้นะ
ผมสอบเสร็จแล้วครับ
แล้วผลการสอบเป็นไงบ้างครับ
เขายังไม่บอกผลการสอบครับผมต้องไปดูวันที่สามสิบครับผมแล้วก็ไปรับสมุดรายงานดูเกรดด้วย
อ๋อดูเกรดก็เป็นเรื่องของการเรียนแล้วกัน ยังไงก็เอามาบอกพ่อด้วยนะครับ แต่วันนี้สำหรับคำสัญญาของพ่อลูกเข้าหน้า Roblox เลย
ครับผมเข้ารอแล้วครับ
<laughs> เข้าเหรอ ลูกไปกดข้างบนนะครับที่เป็นรูปเอ่อ Robux อ่ะข้างบนมุมขวาบนอ่ะแล้วลูกก็กด buy Robux นะครับ จากนั้นมันจะมีราคาให้เลือกซึ่ง ห้าพัน Robux เนี่ยมันไม่มีนะ มันมีแค่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ลูกอ่ะกดเลือกอันนั้นแหละ ลูกกดเข้าไปที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ Robux นะครับ จากนั้นก็มันจะมีให้เลือกเอ่อช่องทางการจ่ายเงินเนี่ยลูกกดอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเสร็จแล้วลูกลูกมองหาข้อความที่เขียนว่า True Money อ่ะ แต่ถ้าไม่มีลูกต้องกด Choose another payment นะครับ เห็นไหมเห็นแล้วใช่ไหม
ครับเห็นแล้วครับ
โอเค ลูกกดไปที่อันแรกครับ
ครับผม
จากนั้นลูกก็กดสีเขียวครับ Pay now เลย ทีนี้เขาจะให้ลูกเอ่อสแกน คิว อาร์ code นะครับ ลูกถ่ายรูป คิว อาร์ code อันนั้นส่งมาให้พ่อ โอเคไหม
โอเคครับ
อ่า
ส่งไปแล้วครับ
<laughs> ไวเนาะ โอเคครับ ตอนนี้พ่อสแกนให้แล้วครับ Robux เข้าไหม
เข้าแล้วครับโอ้โหผมเอาไปซื้ออะไรก่อนดีเนี่ย
โอเค ถ้าได้แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าพ่อทำตามสัญญาแล้วนะ
ครับ
ส่วนจะเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ลูกเลย ขอแค่ ขอแค่ลูกจะไม่คิดเสียดายมาทีหลังก็พอเนาะ ซื้ออะไรที่มันคุ้มค่านะครับ
ครับ
ถ้าพ่อให้แล้วมันก็เป็นของลูกแล้วแหละ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปในวันนี้กันเลย เอาละครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าคอนเทนต์สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำดาบคู่โอเด้งนะครับผม โดยการเอาดาบยามะและทูชิตะจากคลิปก่อนเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องรีบอร์เนี่ยพาทำนะครับ หวังว่าลูกจะช่วยพ่อได้
โอเคครับ
เดี๋ยวพ่อจะเดินตามทำตามลูกทุกอย่างเลย ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับผมต้องทำยังไงบ้าง
ก็คือนะครับให้เรานะครับมีดาบมีมาร์ดาบของพุชิตะและยามะนะครับผมครบสามร้อยห้าสิบหรือสามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ
สามร้อยห้าสิบขึ้นไป โอ้ ยามาพ่อ สี่ร้อยสิบหก ส่วนทูชิตะเนี่ย สี่ร้อย เลยครับ พ่อมา สี่ร้อย สี่ร้อย ทั้งสองอันเลย มีคนบอกพ่อว่ามันใช้ สี่ร้อย ไง พ่อก็เลยเก็บมา สี่ร้อย เลย
โอเคครับผม
แล้วก็หลังจากทำเอ่อดาบคู่โอเด้งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเหลือเวลาไม่ดึกมากนะครับ น้องรีบอลอาจจะต้องพาพ่อไปทำสามดาบโซโลด้วยนะ เพราะว่าพ่อเพิ่งได้เอ่อดาบซังไดมาครับ
เฮ้ยผมยังไม่มีเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ไหมล่ะ ตึงว่า ตึงว่าพ่อแบบนั่งรอนอนรออยู่โลกสองเนี่ย
จริงๆย้ายเซิร์ฟหาก็ได้นะฮะ
พ่อใช้วิธีแบบว่าอยู่เซิร์ฟวีนี่แหละ แต่ว่าตั้งนาฬิกาปลุกเอา <laughs> ลูกก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ตั้งไว้ประมาณสามชั่วโมงอ่ะ แล้วก็มาดูทีนึง โอเคงั้นเราไปทำสองดาบกันก่อนเลยแล้วกันเริ่มจากอะไรครับ
งั้นตามผมมาเลยครับ
Okay.
โอ้ได้เลยครับ
จากนั้นเราก็ขึ้นมาบนนี้ครับ
ขึ้นมาบนนี้อ๋อนั่นไงใช่ปะไอตัวนั้นปะเนี่ย
ใช่ครับ
ไงต่อครับ
คุยกับเขาครับผม
คุยกับเขาสวัสดีครับพี่มายืนอะไรตรงนี้ครับพี่มันมืดค่ำแล้วนะครับไม่กลับบ้านกลับช่องสบายดีไหมครับกินข้าวหรือยัง
คนละคุยครับพ่อ
อ้าวสวัสดีครับ โอเคครับคุยเสร็จแล้วครับ
ครับผมแล้วให้เราไปฝั่งตรงข้ามครับผม
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับ
จากนั้นให้เราเข้าประตูไปครับผม
อ๋อนี่นี่นี่ เฮ้ย อะไรนี่
พ่ออยากทำ quest ดาบอันไหนก่อนนะครับผม ระหว่างภูชิตะกับยามะครับผม
คือต้องทำทีละอย่างใช่ไหม
ครับ
อันไหนยากกว่าครับเนี่ย
ผมว่าฝั่งเนี้ยผมฝั่งยามะครับผมฝั่งนรกครับ
ฝั่งนรกเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยระดับพ่อนี่คือแบบ ฝั่งนู้นดีกว่า โอเคครับพ่อเหมือนจะรับ quest มาแล้วทำไงต่อครับ
เขาจะให้เราไปคุยกับคนขายเรือลูกคุณหนูครับผม
เรือลูกคุณหนูอ๋อไอ้ luxury อะนะ
ครับผมคุยสามคนครับผม
โอ้สาม
Okay.
ให้เรากดกดคุยครับผม
คน
แล้วก็กด next ครับผมต่อไปไปเรื่อยๆจนถึงหน้าสุดท้ายครับผม ถ้าเราเจอคำว่า pardon me เราต้องกดคำว่า pardon me ครับผมทำอย่างนี้สามครั้งครับผม แล้วกลับมาคุยกับอืมคัมภีร์ใหม่ครับ
พ่อว่าขั้นตอนนี้ลูกต้องงัดผลประตูออกมาแล้วล่ะ
ได้เลยครับ เปิดแก๊สวาร์ป
ผมเปิดแกนวาร์ปด้วย อ่าเหมือนจะเรียบร้อยนะครับมีอะไรขึ้นข้างบนไม่รู้
พ่อได้เศษกระจกมาหรือยังครับผมระดับ mythical ครับ
เศษกระจกระดับ mythical อ๋อนี่ไงได้มาแล้วครับสีแดงๆ
ใช่ครับผม แล้วแล้วเราก็ต้องกลับไปคุยกับคัมภีร์ใหม่ครับผม
กลับไปคุยกับคัมภีร์อ๋อไอ้แท่นเมื่อกี้นะไป
Okay.
คุยกับนี่เลยครับ
คุยกับนี่ฮึบ
มันจะให้เราไปตีโจรครับผมที่บุกปราสาท
แล้วเมื่อไหร่โจรจะมาครับเนี่ย
เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆครับผม
แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เขาจะให้เราไปตีโจรนะครับซึ่งตอนนี้โจรมันยังไม่เกิดระหว่างนี้เราก็จะต้องหาอะไรทำรอกันไปก่อนพี่กับน้องรีบอลก็ไปยืนคุยเล่นกันร้องเพลงเล่นกันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ระหว่างนี้นะครับเราจะมาสรุปกันว่าดาบทุกเล่มใน map Blox Fruits เนี่ยพี่ขาดเล่มไหนบ้างนะซึ่งตอนนี้นะครับดาบที่พี่มีเนี่ยก็ใกล้ครบมากๆแล้วแบบขาดอีกแค่ สองสาม เล่มเองหลักๆตอนนี้ดาบที่พี่ขาดนะครับก็จะมีดาบโพ วี สอง นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวทำไม่ยากเลยง่ายๆก็แค่ใช้ผลสายฟ้าฟาร์มาให้เต็มแล้วก็เอาโพ วี หนึ่ง เนี่ยไปทำใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับส่วนสามดาบโซโลหรือ True Triple Katana นะครับตอนนี้เราได้ดาบซังไดมาแล้วเหลือเพียงแค่เอาไปทำเป็นสามดาบเท่านั้นเองและเล่มสุดท้ายที่สำคัญนะครับก็คือดาบคู่โอเด้งนี่แหละที่เรากำลังทำกันอยู่ดังนั้นถ้าเกิดทำดาบคู่โอเด้งเสร็จทำ True Triple Katana เสร็จทำโพ วี สอง เสร็จนั่นหมายความว่าพี่เก็บดาบใน Blox Fruits ครบทุกเล่มแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ครบนะอย่าเพิ่งดีใจ ซึ่งถ้าพี่สามารถเก็บดาบได้ครบเมื่อไหร่นะครับเป้าหมายต่อไปก็คือการทำเผ่า วี สี่ นั่นเองเวลาพี่เล่นเกมพี่มักจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าอยากจะทำอะไรทำอะไรทำอะไรบ้างจากนั้นก็ค่อยๆลงมือทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับมันจะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยสนุกมากขึ้นน้องๆสามารถลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับวิธีการตั้งเป้าหมายส่วนเป้าหมายต่อไปที่เป็นเผ่า วี สี่ เนี่ยพี่ไม่รู้ว่ามันจะยากสักแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องดาบกันให้เสร็จกันก่อนดีกว่าหลังจากนี้พี่ก็จะพยายามตัดคลิปให้มันกระชับมากขึ้นนะครับเพราะว่า quest รวมดาบเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานนะแต่ก่อนจะไปทำ quest รวมดาบกันต่อเนี่ยน้องรีบอร์นเขาก็มีอะไรมาอวดพี่อีกแล้วเออรีบอร์นมีคนบอกว่าพี่ทำเผ่า วี สี่ หน่อยครับเผ่า วี สี่ นี่มันทำยากไหมครับลูก
ก็ทำยากอยู่นะครับ กว่าจะเปิดประตูได้นี่ผมใช้เวลาเป็นเดือน ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะฮะ
ใช้เวลาเป็นเดือนเลย
ครับพ่อครับ แล้วผมมีเผ่าใหม่ของผมที่ผมจะมาอวดคุณพ่อด้วย
เผ่าใหม่
ครับเพิ่งทำครับ
เผ่าอะไรครับ
อืม ผมไม่ spoil หรอกว่าแต่ขอเก็บเกรดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมให้พ่อซัดลูกเลยปะล่ะ
ไม่นะผมขอซัดพ่อก่อนฮะ
เฮ้ยเอามาดีครับเก็บเกรดอ่ะมาดีครับมาดีครับสุดหล่อ
อุ้ย อุ้ย อ้าวเกรดแล้ว
เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะไหนดูสิเฮ้ยโคตรเท่อ่ะเผ่าอะไรอ่ะ
เผ่ามนุษย์ครับผม
เฮ้ยกูเท่จัดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยอันนี้ชอบพ่อชอบมากเลยคือสวยมากอ่ะมันเผ่ามนุษย์หรือเผ่าปีศาจเนี่ย
เผ่ามนุษย์ครับผม
เหมือนปีศาจเลยเนาะความสามารถมันคืออะไรครับ
ก็คือมันสามารถโตได้สามครั้งครับผม แต่ผมยังไม่ได้ทำ skill เลยฮะ
อ๋อ
แล้ว skill กดของมันครับผม skill นี้ ถ้าเรากด skill แล้วครับผม แล้วเราเลือดน้อยเนี่ย แล้วเราไปตีคนอื่นนะฮะ damage มันจะเพิ่มขึ้นครับผม
อืมหมายถึงยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงใช่ไหม
ครับผมอุ้ยพ่อโจนเกิดโจนเกิด
เฮ้ยแปลงร่าง
พ่อต้องตีคนเดียวนะครับ
อะไรนะครับ
พ่อต้องตีคนเดียวนะครับ
อ๋อมันเป็น quest ใช่ไหม
ครับ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อเอาผลมาให้ลูกเอง
มาแล้ว
อืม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 รีบอลเดี๋ยวพ่อจะโชว์ combo ตึงๆใส่ใส่บอสลูกรอดูได้เลยอันนี้อันนี้ใช่บอสปะเนี่ย
นั่นไงมาแล้ว ใช่ครับ
ลูกจับตาดูให้ดีนะครับผม เอ็กซ์ แซด ซี combo ที่พ่อถนัดพร้อมนะครับ
ครับ
ฮึบนี่ตึงๆเออไม่ตายนี่เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยรีบอลได้ผล love ปิ๊งปิ๊งเลยเอาไหม
อุ้ย
เอาไหมครับเอาไหม
ผมมีแล้วอะครับ
อ้าวจัดเกมงั้นน่ะ
อืม
ตอนนี้ถือว่า quest เราสำเร็จแล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ให้เรากลับไปที่คัมภีร์แล้วก็คุยเหมือนเดิมครับผม
อืมน่าสนใจมากครับเอาเอาชอบใจชอบใจ
ครับ
<laughs> ถูกใจถูกใจตลกเหรอตลกกับเราอ่ะชอบอ่ะดิตลกอ่ะดิ
น้ำตาไหลเลยครับ
ไป คุยกับคัมภีร์ทำไงต่อครับเนี่ย
เขาจะให้เราไปฆ่าบอสบิ๊กมัมครับผม
โอ้โหอ่อนแอมากงั้นลูกเปิดแกนวาร์ปเลยครับ
เปิดสแกนวาร์ป
อันนี้พ่อต้องตีคนเดียวด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับบัมมิก
บิ๊กมัมครับ
ฮึบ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 เฮ้ยมีมี sound ประกอบด้วย โอเคบิ๊กมัมล่วงแล้วครับผมแล้วมันก็ loading อะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยพ่ออยู่บนสวรรค์รีบอน
โอเคครับนั่นแปลว่าพ่อต้องทำ quest ต่อฮะ
อ่าแล้วทำไงอ่ะลูกมาได้ไหมลูกเปิดประตูมาได้ไหม
ไม่ได้ฮะก็คือพ่อต้องจุดคบเพลิงครับผม
คบเพลิงตรงไหนวะคบเพลิงคบเพลิง อ๋อนี่ไงเสาคบเพลิง เอ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจเลยตัวอะไรวะเนี่ย
เขาให้เราฆ่ามอนครับผม
เฮ้ยตัวอะไรเต็มหมดเลยอ่ะอย่างนี้ต้องเจอพลังพระพุทธคุณอืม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 นี่เป็นไงพวกปีศาจทั้งหลายถ้าเกิดมาแล้วเดินไม่ได้เจ็ดเก้าไปซื้อมะนาวให้อาตมา
อ้าว
อย่างนี้มันต้องปิดด้วยฝ่ามือยูไล ฝ่ามือยูไล damage สามสิบห้างั้นพ่อจัดการมาด้วย combo ประจำแล้วกันฮึบฮึบ อ้าวไม่โดน เรียบร้อยครับ
เข้าประตูมาเลยครับ
เฮ้ยขึ้นสวรรค์ นี่แหละครับผลของการเป็นคนดีทุกคนอย่าลืมเป็นคนดีกันนะครับขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ยเห็นไหม อ้าวตกนรก เรียบร้อยครับลูกพี่ทำไงต่อครับ
quest ดาบฝั่งนี้จบแล้วครับผมให้เรามาเผาคัมภีร์ครับผม
เผาคัมภีร์ เฮ้ยโอ้หายไปเลยเผาแล้วครับ
จากนั้นเราก็มาทำ quest ดาบยามะครับผม
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่บอกว่ายาก
ครับ
รับก่อนเลยเรียบร้อยครับ
พ่ออ่านให้หน่อยว่ามันอ่านว่าอะไรผมจำไม่ได้ครับ quest นี้
quest นี้เหรอ
ครับ
Pain and Suffering
Pain and Suffering
มันหมายถึงว่าความเจ็บปวดและความทรมานครับ
เฮ้ยจริงด้วยก็คือ quest นี้นะครับเราต้องโดนมอนตีจนตายหรือว่าเลือดเหลือเกือบแบบเกือบตายฮะ
อะไรนะ
เราต้องไปให้มอนตีครับผมหรือว่าบอสตีฮะให้เลือดเหลือน้อยๆเกือบตายหรือตายเลยก็ได้ฮะ
ฆ่าตัวตายชัดๆเอาเลยครับพี่ โอ้โหแหมหมัดอิเล็กโตซะด้วย
เอ เอส เอ็ม อาร์
พอแล้วพี่ผมเจ็บพอก่อน นี่พอใกล้ตายยัง
ใกล้ตายแล้ว
อ้าว
quest เสร็จยังอะฮะ
เฮ้ยค่าหัวมันเอาค่าหัวพ่อไปรีบอนมันเอาค่าหัวพ่อไปตั้งพันแปดร้อยห้าสิบกว่าเดี๋ยวนะ อี พี นี้เราลืมทำอะไรหรือเปล่า
สุมโผนครับสุมโผน
ลูกสุ่มหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับ
ดีเลยครับงั้นเรามาจัดสักหน่อยละกันแวะแวะนิดนึงแวะนิดนึง
แวะแวะ
เอาละครับหนึ่งสองสามฮึบ
ซ้ำอืมหืม
ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ กดอะไร
ปึ๊บ
<laughs> สุดยอดจริงๆช่วงนี้ไอ้นี่ top form ตลอดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสักทีไหมล่ะอืม
เนี่ย top form มาก
ไปทำ quest ต่อ
ไปครับบอสช้างเกิดนี่ให้บอสช้างตีไหมพ่อ
เฮ้ยรีบอร์นนั่นผลอะไรอ่ะ
ผลได้ครับผมพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs> สไปเดอร์แมน เฮ้ยอยากใช้อ่ะอยากใช้บ้างอ่ะ
รีบซื้อเลยในร้านค้าตอนนี้ขายที่หนึ่งแสนไอ้หนึ่งล้านห้าแสนต้องทำตื่นก่อนนะพ่อถึงจะได้ skill นี้
งั้นเดี๋ยวเราทำ quest ดาบให้เสร็จเลยแล้วกันจะได้ไปเป็นสไปเดอร์แมนกัน เอาเลยครับพี่โอ้แรงนะเนี่ยเฮ้ยแรงนะเนี่ย อุ้ยแรงเฮ้ยเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
โอเคครับกลับไปคุยที่คัมภีร์เลยครับ
เนี่ยมันขึ้นข้อความด้านบนนี่คือเสร็จแล้วเนาะโอเคไปส่งหน่อยครับ
ครับ อืมว่าไปไม่ได้ครับต้องไปเองครับ
เอา มาแล้วครับสไปเดอร์แมนพูดคุยไว้ต่อไปเลย
หน้าจอขาวแล้วใช่ไหมครับ
เออใช่หมอกลง พี เอ็ม สองจุดห้า
เขาให้เราไปตีมอนที่มีสีสีเนี่ยครับผมสีชมพูแต้มครับ
สีชมพูแต้ม
ไปครับลองไปเกาะแรกก่อนครับผม
ตัวไหนชมพูบ้างวะอ๋อเนี่ยเหรอไอเนี่ยเหรอ
ครับผมไม่เห็นกับพ่อหรอกพ่อเห็นคนเดียว
มาสีชมพูแต้มใช่ไหม และ quest นี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ใช้เวลานานพอสมควรเลยเป็น quest ที่เขาจะให้เราไปล่า monster ที่มีเครื่องหมายสีชมพูติดอยู่ที่ตัวนะครับอุปสรรคของการทำ quest นี้ก็คือเอ่อจะมีหมอกลงมาบดบังวิสัยทัศน์ของเรานะทำให้เรามองเห็นอะไรได้ยากขึ้นท้องฟ้าก็จะมืดมิดแล้วที่สำคัญเนี่ยน้องรีบอร์นผู้นำทางของเรานะครับลืมว่า monster เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างทำให้ใช้เวลาเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่เราตีจนครบแล้วนะครับน้องๆจะได้ไม่เสียเวลาดูมากเกินไป เพราะว่าตัวนี้ตายเราอาจจะสำเร็จ quest ก็ได้ เฮ้ยจริงด้วยวู้ฮู้ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เย้ อังโก
เปรียงปังสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่ไม่ใช่อังกอร์นะเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยผมลืมเปลี่ยนชุดครับ
โอเคส่ง quest เลยแล้วกัน
แป๊บ
Pain and Suffering Fear the Reaper Fear the Reaper ทำไงครับ
ให้เราไปสุ่มกระดูกครับผมก็คือถ้าเราได้ที่เสกบอสปุ๊บเราก็เอาไปเสกครับผมแล้วก็ให้บอสเคียวฆ่าครับแล้วก็ทำเหมือนตอนโดนบอสบิ๊กมัมฆ่าเลยครับว้าวแล้วก็ไป
<laughs> เอามาจากไหนเนี่ย มาเรามาสุ่มกระดูกกันดีกว่าโบ๊ะทำไมมันได้แต่คูณ อี เอ็กซ์ พี วะเนี่ยคนเวลตันแล้วเอาไปทำมะเขือเลยโอ้โหสุ่มไม่ได้เลยว่ะรีบอร์นมาสุ่มให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออผมไม่มีกระดูกอะครับ
อ้าวแสดงว่าต้องรอสองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงถัดไปเราตัดภาพมาเลยนะครับอิจฉาคนดูอ่ะแวบเดียวก็ได้ดูแล้วคนทำนี่กว่าจะได้ทำเอาละครับไป และอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ เมื่อกี้บอกว่า สอง ชั่วโมงใช่ไหมแต่จริงๆคือพี่หลับนะครับแล้วหลับยันเช้าเลยด้วย หลังจากตื่นขึ้นมาพี่ก็รีบมาสุ่มเลยนะครับ ว่าจะได้ที่เสกบอสเคียวหรือเปล่า และไม่น่าเชื่อครับว่าพี่เนี่ยโคตรดวงดีทีเดียวได้เลยนะ หลังจากได้ที่เสกมาก็มายืนรอลูกนะครับ ก็รอนานหลายชั่วโมงแล้วแหละเพื่อที่จะทำพร้อมกับลูกนะครับดาบคู่โอเด้งเนี่ยต้องขอย้ำกับน้องๆอีกรอบนึงนะครับว่าคลิปช่วงหลังๆ แต่ละคลิปนี่ทำยากจริงๆนะ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับขอกำลังใจเลยกดไลค์กด subscribe เนี่ยต้องกดแล้วนะ เวลาเห็นจำนวนคนที่ดูแต่ไม่กด sub ให้เนี่ยก็แอบเสียใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรก็สู้กันต่อไปตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะน้ำตาจะไหล แต่ยังไงซะก็ต้องขอขอบคุณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ด้วยกันเสมอมานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อเลยแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อเลยครับ เพราะว่าพ่อมีทีเด็ด
จะเป็น Hollow Essence แน่นอน
เฮ้ย มันรู้เยอะจังวะ แล้วพ่อเพิ่งตื่นด้วยเนี่ยเพราะเสียงพ่อแปลกๆปะ
แปลกๆฮะ
โอ้เวลาพ่อตื่นมานี่เสียงเสียงเท่เลยอะเสียงหล่อเท่เลยอะ
เฮดดี
เสียงตอนแบบเพิ่งตื่นไงเดี๋ยวพอนั่งคุยกันไปสักพักเสียงมันก็จะกลับมาเป็นปกติไปทางไหนครับเนี่ย
ไปเสกบอสครับผมเป็นถ้วยฮะ
ถ้วย <laughs> โอเคไปไปเจกถ้วยกัน
ถ้วย
โอเคมาทำไงทำไงก่อน
เอ่อถือ Hollow Essence ครับผม
Hollow Essence ใช่ไหมนี
ครั่บ
อันนี้พ่อจิ้มไปได้เลยใช่ไหม
ครับเดินชนมาเลยครับ
เดินชนเลยเนาะอืม
ชนโน่นครับ
อ๋อโทษครับ เฮ้ย มาแล้ว
ไปเลยครับ
มาแล้วครับ บอสเคียว อันนี้เราต้องให้มันทำอะไรเรานะ
ข้าครับถวายวิญญาณ
โหพ่อไม่เคยก้มหัวไอ้ใครด้วยเลยนอกจากช่างตัดผม
เพราะว่าอะไรอะครับ
เอ้าก็ไม่ก้มเขาจะตัดให้เราได้ไงล่ะ มาเดี๋ยวเราจะถวายวิญญาณให้กับบอสเคียวแล้วกัน โอ้ยแรงเกินพี่ตีแรงเกิน นี่ดูเผ่า วี สี่ เออเฮ้ย เดี๋ยวนะ loading loading รีบอลมาแล้วมาแล้ว Hell Dimension ครับ มิตินรก เอ่อ ทางไหนครับ
จุดคบเพลิงเหมือนโบเหมือน quest ที่สามของดาบทูชิตะเลยครับผม
อ๋อ เหมือนเมื่อวานใช่ไหม
Okay.
ครับ
ถ้างั้นพ่อต้องแปลงบนรอเลยนะเนี่ย ไม่งั้นมันจะมี monster ออกมากระทืบเราแน่นอน
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ตีลันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๊งก็มึงก็เคยทำจุดไฟแป๊บ
วอลลุ่มโฟคิง
นี่ไง มาดิ
นี่พ่อนี่พ่อเด็กอาชีวะหรือเปล่าครับ
เอ้ย ลูกรู้ได้ไงอะสมัยเรียนพ่อเรียนอาชีวะพ่อเรียนอาชีวะเลยเมื่อก่อนอะโห สมัยหนุ่มๆเนี่ย ตีรันฟันแทงไปทั่ว ต่อยต่อยตีตีต่อยต่อยตีตีไอ้นี่อึดกว่าเพื่อนเลยแสดงว่าบอสแน่นอนเลยเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คนครับ
อ้าอ้าอ้าไอ้ตกอะไรอะตกอะไรอะกลับกลับไงอะโอ้โหเกือบแล้ว
เกือบตกเหรอฮะ
รีบอลมันตกอะเอ้าเอ้าแล้วบอสหายไปเลยเนี่ย
พ่อพ่อครับพ่อใช้ skill พุ่งขึ้นมาบนฟ้าสูงๆเลยครับจนกว่าจะเห็นเป็นวงกลมเลยครับ
Okay.
จนกว่าจะเห็นเป็นวงกลม เออ อ๋อนี่อ๋อโอเคมันกลับมาแล้ว โอ้โหทำไมทำกันอย่างนี้เนาะแอดมินดีนะลูกผมเป็น จี เอ็ม มาก่อน ตาย สวยโอเคครับตอนนี้เราจัดการเจ้าบอสตัวนั้นไปแล้วพ่อก็แค่ต้องเข้าประตูใช่ไหม
ประตูสู่สวรรค์
อืม กลับมาแล้วครับ
โอเคครับผมกำลังกลับไปที่แมนชั่นครับ
พ่ออยู่ในโบสถ์พร้อมกับโครงกระดูกอีกสองคน
ว้าว
<laughs> ว้าวพี่บอลทำไมเวลาพ่อใช้บัคขนพระที่ไรมือมันชอบหลุดวะ
เพราะว่าพ่อเป็นแชงคูดไงฮะ
ก็มีเหตุผล
เดินไปเผาคัมภีร์เลยครับ
เผาคัมภีร์เหรอ <laughs> งานถนัดเลยเผาเผาเนี่ยเผาแป๊บ เรียบร้อยครับ
เดินมาตรงประตูตรงนี้ครับ
เดินมาตรงประตูตรงนั้น
แล้วก็พ่อกดเข้าไปในไอเทมครับแล้วก็เลื่อนหาเศษกระจกสีแดง
เศษกระจกสีแดงอยู่ไหนวะอ๋อนี่ครับอ๋อมาใช้หกฉาดเรามีหกอยู่แล้วอุ้ยโอ้โหดูโอ้โหเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โอ้โหเพชรลอยเข้าไปจิ้มปักกับกับประตูเป็นลิ้นเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่มันเอาวะอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงมากรีบอล โอ้ immune physical attack เอ้าต้องเปิดฮาคิเหรอ รีบอลพ่อตีมันไม่เข้าว่ะ
อุ้ย คุณต้องใช้ดาบในการจัดการมัน
อ๋อโอเคไอหมอนี่
นี่จัดการมาเลยครับพ่อ
โดน ดีครับยืนเชียร์พ่อตรงนั้นแหละดียืนเฉยๆมาเรียบร้อย เอามาอีกหลายตัวเลย เฮ้ยรีบอลพ่อเกมค้างมาแล้ว
ออกเกมเข้าใหม่ครับพ่ออยากรู้ไหมว่าพ่อได้อะไร
อยากรู้สิครับแต่พ่อได้อะไรเหรอ
ดาบคู่ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้โหได้แล้วนะครับดาบคู่โอเด้งเอออยู่ไหน เอาละครับผมเราไปรีเกมกันมาเรียบร้อยแล้วหายบั๊กแล้วด้วยแล้วตอนนี้สิ่งที่อยู่ในตัวพ่อก็คือเดี๋ยวเรานับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วเราเอาออกมาพร้อมกันเลยนะหนึ่ง สอง สาม เอาออกมาไหมอ่ะ
เอา
หนึ่ง สอง สาม บึ๊บโอ้ สุดยอดเลยเท่ไหมครับอุ้ยฮาคิสีเดียวกันเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นดาบที่ทำยากแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากพอสมควรนะครับนี่ก็ปาไปประมาณเกือบสองวันเลย
ส่วนตัวครับผมใช้เวลาไปสามเดือนเต็มๆครับสำหรับไอ้ดาบนี่
เดี๋ยวนะไอ้ดาบนี้ลูกใช้สามเดือนเลยเหรอ
ครับ quest สองกับ quest สามของฝั่งยามะนี่คือแบบสุดจัดนะคือต้องว่างจริงๆอ่ะถึงจะทำเองได้อะครับ
<laughs> ก็คือ ลูกหมายถึงว่าพ่อว่างเกินไปว่างั้น ในที่สุดเราก็ได้มาสักทีสำหรับดาบ Curse Dual Katana หรือว่าดาบคู่โอเด้งของเด็กๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาบสุดเท่นะครับที่ไม่มีไม่ได้แล้วนั่นแปลว่าภารกิจเก็บดาบทุกเล่มใน Blox Fruits ของเรานะครับเหลืออีกเพียงแค่เฮ้ยเหลืออีกแค่สองเล่มรีบอสเหลือแค่สองเล่มนั่นก็คือดาบโพ วี สอง นะครับกับดาบสามดาบโซโลมันเรียกว่าอะไรวะภาษาอังกฤษอะ
เอ่อ Two Triple Katana ครับผม
อ๋อเฮ้ยความจำดี Two Triple Katana เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็เหนื่อยกันพอสมควรแล้วนะครับยังไงซะพี่กับน้องรีบอร์นก็มาทำคลิปตามสัญญาให้กับทุกคนแล้วการทำดาบคู่โอเด้งนั่นเองสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นการทำดาบหรือทำอะไรนั้นก็รอติดตามรับชมกันแล้วกันแล้วก็วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับน้องรีบอร์นก็มีสิ่งที่น่าสนใจมาบอกพี่ๆด้วยอ่ะเชิญเชิญครับลูก
ก็คือผมมี TikTok แล้วนะครับผมผู้ติดตามประมาณ สี่พัน กว่าคนนะครับผมชื่อว่าน่าจะรีบอนนี่นะครับผมเดี๋ยวให้พ่อขึ้นรูปให้ฮะ
อืม อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวกดตัดต่อขึ้นให้ด้วยนะครับแล้ว TikTok ลูกนี้มันมีเนื้อหามีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
Blox Fruits ครับ
ยังไงก็ฝาก TikTok น้อยๆไว้ด้วยนะครับอ๋อพี่ก็มี TikTok เหมือนกันนะชื่อ RON B เนี่ยแหละ RON B เก้าเก้านะครับไปติดตามกันได้เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับกะว่าเดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยพ่อจะไปเก็บ mastery ให้กับดาบคู่โอเด้งของเราสักหน่อยส่วนลูกก็นอนพักผ่อนได้แล้วนะครับ
ครับ
ครับผมคิดถึงนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
มั่ว
เอาละครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทำดาบคู่โอเด้งซึ่งใช้เวลานานพอสมควรเลยนะเกือบสามวันเนี่ยตอนนี้เราก็มีดาบคู่โอเด้งอยู่ในกระเป๋าแล้วแต่ว่าต้องเอาไปเก็บ mastery กันก่อนนะระหว่างนี้พี่ก็ไปเก็บ mastery ต่อนะครับน้องรีบอร์นก็ไปนอนแต่ว่าเรายังคาสายกันอยู่นะก็นั่งพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับพี่ก็ตั้งใจว่าเก็บ mastery สักนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะไปนอนละก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe พี่เลยเนี่ยก็ลองกดดูนะช่องนี้ก็จะลงคลิปการเล่นเกมกับลูกเป็นหลักนะครับบรรยากาศสนุกสนุกน่ารักน่ารักก็จะมีคลิปแบบนี้ให้ดูกันตลอดปิดเทอมเลยถ้าเกิดว่าดูแล้วชื่นชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะส่วนใครที่กดอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าซึ่งน่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำดาบเล่มที่เหลือนะครับซึ่งเหลืออยู่แค่สองเล่มเท่านั้นคือดาบ Two Triple Katana หรือว่าสามดาบโซโลครับกับอีกเล่มนึงก็คือ โพ วี สอง นะซึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยนะบ๊ายบายช่วงนี้ข่าวใน TikTok เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับโดยเฉพาะข่าวลุงตู่ยุบสภาฮะ
<laughs> ลุงตู่ยุบสภาข่าวเขาว่าไงนะ
ลุงตู่ยุบสภา
<laughs>
ปิดตำนานแปดปี
ดีใจไหมลูก
ดีใจฮะ ขอบคุณมากนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs> รักลุงตู่ไหมลูก
เลิฟๆเลยฮะ
<laughs>